แอฟ ทักษอรย้อนภาพ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อนถ่ายรูปคู่คุณแม่เทียบปัจจุบันบอกเลยว่ามีอึ้ง วันแม่แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วงการบันเทิงคึกคึกคู่แม่ลูกพากันอวดโมเมนต์วันแม่กันเต็มหน้าโซเชียลไปหมด ซึ่งนอกจากภาพปัจจุบันแล้ว ก็มีดาราหลายคนที่ขอย้อนภาพไปในอดีตอย่างเช่นคู่ของแอฟ ทักษอรกับคุณแม่คุณแม่วัชสา ความสัมพันธ์อันงดงามของแม่ลูก แอฟ ทักษอรได้โพสต์รูปคู่คุณแม่คุณแม่วัชสาย้อนภาพคู่แม่ลูกไปเมื่อ ยี่สิบเอ็ด ปีก่อน ตั้งแต่ปีคศ สองพันสาม แสดงให้เห็นวันเดือนปีที่ถ่ายรูปนี้อย่างชัดเจนเทียบกับรูปคู่ที่ถ่ายปัจจุบัน ต้องบอกว่ากาลเวลาทำอะไรคู่ของแอฟ ทักษอรกับคุณแม่ไม่ได้จริงๆ นอกจากจะไม่เปลี่ยนแล้ว ยังดูสวยวันสวยคืนด้วย แม่ลูกคู่นี้ก็คือดูแลตัวเองดีจริงๆ รวมถึง ดี เอ็น เอ ความสวยที่ส่งต่อกันรุ่นต่อรุ่นจนตอนนี้น้องปีใหม่ ก็เริ่มโตเป็นสาวสวยตามคุณแม่และคุณยายแล้ว มุมมองของชาวเน็ต ชาวเน็ตหลายคนต่างพากันชื่นชมความสวยของแอฟ ทักษอรและคุณแม่รวมถึงน้องปีใหม่ หลายคนบอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่น บางคนก็แสดงความคิดเห็นว่าแอฟ ทักษอรและคุณแม่ดูเหมือนจะไม่แก่เลย บางคนก็บอกว่าน้องปีใหม่เริ่มโตเป็นสาวสวยแล้ว สรุป ภาพถ่ายคู่แม่ลูกของแอฟ ทักษอรและคุณแม่ในอดีต และปัจจุบันได้แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันงดงามของแม่ลูก นอกจากนี้ยังแสดงให้เห็นถึงความสวยงามที่ถ่ายทอดผ่านรุ่นสู่รุ่น ภาพถ่ายนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับชาวเน็ตและแสดงให้เห็นถึงความรักและความผูกพันของครอบครัว